เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ธรรมนัสแจ้งข่าวดีธกสนัดโอนเงินวันที่ ยี่สิบ พย.นี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหาร และจัดการข้าวแห่งชาติหรือนบข เสนอมาตรการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ภายใต้โครงการสนับสนุนจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป้าหมาย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว โดยจะให้เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท กับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท ทั้งนี้ คาดว่า จะสามารถจ่ายเงินให้กับ เกษตรกรชาวนา ผ่านบัญชีเกษตรกรโดยตรงได้เร็วที่สุด ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และช้าสุดไม่เกิน หนึ่ง เดือน ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส จ่ายเงินส่วนนี้ไปก่อน แล้วรัฐบาลใช้เงินงบประมาณจ่ายคืนภายหลัง สำหรับวิธีเช็คเงินช่วยเหลือชาวนาล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ สอง กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน จำนวน สิบสาม หลักและกดค้นหานะครับ สาม นะครับหลังจากกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จะมีรายละเอียด เปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่ได้รับ ทั้งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางบอร์ดของธกสนะครับ จะประชุมเพื่อพิจารณารายละเอียดการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือถ้าไม่ทันนะครับ ก็คงจะเป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่านะครับหลังจากบอร์ดธกส ประชุมพิจารณารายละเอียดการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้นะครับ เร็วที่สุดนะครับ คือในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และช้าที่สุดก็ภายในไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ